พีสุเกะ เขาบอกว่าตรงนี้เป็น location ถ่ายจูราสสิก แต่บอกแล้วว่ากระบี่นี่คือ มันเหมือนยุคดึกดำบรรพ์จริงๆนะ เวลามาเขาหินปูนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้ำคลังครับ เฮ้ย ว้าวโหสวยมากอุ้ย unseen ว่ะ ไม่โอ้โห ไม่เคยใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อน ไฟเต็ม steam แม่มาพร้อมไฟเต็ม steam ไปครับ
เอาวิ่งมา
ให้คิดว่าเดินสบาย ครับผม คิดอยู่เนี่ยตอนนี้ครับ คิดว่าว่าเดินสบาย เออ เดินสบายจัง เฮ้ยเดินสบาย
มีมีมีสะโพกด้วยเห็นไหมมีสะโพกด้วย
พิกซี่ อ๋อ
มีสะโพกด้วย
โอ้นี่เป็นสาวสาว
พิกซี่
สาวสาว
มาส่ง
girl group girl group อ๋อ เหมือนโอบไหล่กันอยู่ เออ เหมือนจริงด้วย เหมือนป่าไผ่ อันไหนง่ายสุดก็อันนั้นแหละครับ
อันนี้ก็เร็วอันนี้ก็เร็ว
อ่า อันนี้ก็ได้ อันนี้
ทางมาเร็วแต่ว่าอยากให้ขึ้นทางนี้
อ่าอยากก็ไป อ่ะเอาไปครับไป มีบันได ทางดี ข้างบนมีเซเว่นไหมฮะ
ทางอยู่ค่ะ